สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าวิถีชีวิตของผู้คนริมคลองและในคลองที่กรุงเทพมหานครระหว่างปีพุทธศักราช 2480 ถึง 2491 จังหวัดพระนครตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาในระหว่างปีพุทธศักราช 2408 ถึง 2515 ก่อนที่จะมารวมกับจังหวัดธนบุรีซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยากลายมาเป็นกรุงเทพมหานครเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ไปดูภาพเก่าวิถีชีวิตของผู้คนริมคลองและในคลองที่กรุงเทพมหานครระหว่างปีพุทธศักราช 2480 ถึง 2491 กันครับ ภาพที่ 1 ซุงไม้สักจำนวนมากล่องมาอยู่รวมกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างจังหวัดปทุมธานีไปกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 2 ชาวนานวดข้าวโดยให้ควายเหยียบเดินวนที่คลองแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 3 บรรยากาศอันเงียบสงบที่สองฝั่งริมคลองแสนแสบเขตบางกะปิเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 4 อยู่ท่ามกลางธรรมชาติชายวัยกลางคนนั่งบนเรือตกปลาริมคลองแสนแสบหน้าบ้านตัวเองที่คลองแสนแสบเขตบางกะปิเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 5 บรรยากาศที่ตลาดหัวตะเข้ชุมชนเก่าริมคลองประเวศเขตลาดกระบังเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2481 ภาพที่ 6 พ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียน กระท้อน และสินค้าอื่นๆ ที่ตลาดชุมชนหน้าวัดนรนาถสุนทริการาม คลองผดุงกรุงเกษม เขตพระนคร เมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2481 ภาพที่ 7 ตลาดน้ำขายผลไม้ริมสะพานนรราชสถาน ย่านบางลำพู บริเวณที่ชาวบ้านเรียกกันว่าคลองบางลำพู เขตพระนคร เมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2481 ภาพที่ 8 เรือโดยสารกำลังจะวิ่งผ่านค่ายกักกันเฉลยศึกของฝ่ายสัมพันธมิตรที่คลองบางกอกน้อย เขตบางกอกน้อย เมื่อวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2489 ภาพที่ 9 ชาวบ้านยกยอดักจับปลาริมคลองรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2491 และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย เรือกระแชงบรรทุกข้าว ริมคลองรังสิต จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2491 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ